สวัสดีครับนักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ในสัปดาห์ที่สิบแล้วนะครับนักเรียน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ ในสัปดาห์นี้อาจารย์เอกจะให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอนะครับการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ แบบผสมผสานนะครับสองท่าด้วยกันนะครับ เวลานักเรียนทำนะครับนักเรียนต้องรายงานตัวเองก่อนบอกชื่อนามสกุลชั้นเลขที่แล้วก็หัวข้อว่าวันนี้ผมจะทำการเคลื่อนไหวร่างกายแบบผสมผสานนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูตัวอย่างเลยว่าสองท่าที่อาจารย์เอกให้ไปมีท่าอะไรกันบ้างนะครับดูท่าแรกนะครับ ท่าแรกนะครับเรียน ต่อไปท่าที่สอง ครับ ท่าที่สองนะครับ เวลานักเรียนทำนะครับท่าละหนึ่งรอบไปกลับหนึ่งครับเริ่มท่าที่สองเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูอาจารย์ทำนะครับ แล้วก็กลับ อ่าแบบนี้นะครับ อาจารย์ก็บอกว่านักเรียนทุกคนคงจะอัดวิดีโอนะครับส่งอาจารย์เองนะครับสัปดาห์สิบนี้ก็สวัสดีครับ